ครับยืนยันการอัดคลิปวันที่ 26 สิงหาคม 68 นะครับชิ้นที่ 3 ครับขอบพระคุณมากนะครับกีตาร์แพ็คเสร็จแล้วนะครับแอมแพ็คเสร็จแล้วนะครับแอม DOS ต่อไปเป็น BOSS ME8 นะครับก็สภาพตามที่ได้ให้ทราบเลยนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างใช้งานได้ดีหมดเหมือนในคลิป ที่ทำให้โดยละเอียดแล้วนะครับ ป้ายที่ตรงนี้มันไม่มีก็เขียนให้เรียบร้อยอะแดปเตอร์สั่งทำนะครับก้อนนี้650 บาทนะครับ เฉพาะอะแดปเตอร์นะครับ ก็สภาพดีใช้งานได้ดีเยี่ยมปุ่มกดทุกอย่าง work หมดนะครับกดลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะ Made in Japan นะครับ นอกนั้นตัวอื่นก็สภาพดีครับเดี๋ยวต้องแพ็คดีๆนะครับ ด้านข้างสภาพดีนะครับ เหมือนในคลิปทุกอย่างผมได้ส่งคลิปให้คนซื้อเนี่ยดูเรียบร้อยแล้วด้านหลังนี่ใหม่เลย สติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยครับ นะครับ ทำอย่างดีมากนะครับอะแดปเตอร์นี้ยอดเยี่ยมแต่อะแดปเตอร์หนักเดี๋ยวมันจะมาฟาดหน้าจอพังเนี่ยต้องหาวิธีถ้าแพ็ครวมกันในกล่องไม่ได้ผมอาจจะแพ็คแยกเป็น2กล่องไปเลยยอมเสียค่าส่งเป็นเอฟเฟกต์อันนึงอะแดปเตอร์อันนึงไปเลย นะครับไปแพ็คกันเลยครับจะได้ไม่เสียเวลาจะส่งวันนี้เลยครับ BOSS ME8 แพ็คเรียบร้อยครับหนามากคุณเห็นไหมครับเอฟเฟกต์ BOSS รุ่นนี้จริงๆมันตัวเครื่องมันบางแค่นี้เองคุณดูผมแพ็คโปะนะครับ ด้านหน้านี้หนาจนแบบโอ้โหอุยเลยครับคุณบัลล่มเลยอันนี้หม้อแปลงนะครับหม้อแปลงก็หนาจนโอ้โหเนี่ย โยนเด้ง เช่นกันครับ โยนไปไม่มีเสียงเครื่องกระแทกพื้นนะกระเด้ง นะครับ แต่ภาวนาให้มันโยนมากเลยเพราะว่าอะไรอิเล็กทรอนิกส์ข้างในมันอาจจะ พังได้นะครับเราก็แพ็คเต็มที่แล้วนะครับ ไปครับเดี๋ยวหากล่องมาใส่กัน แพ็ค BOSS ME8 เรียบร้อยครับผมใช้ลังกระดาษที่แข็งมากดึงแรงๆเจ็บมือเหมือนกันนะครับ เจ็บมือแล้วจะชาตัวด้วย นี่ครับลังมันแข็งมาก ลังพวกนี้เวลากระแทกมันจะไม่ยุบเลยนะครับแล้วข้างในแพ็คหนามากเดี๋ยวผมอาจจะเอา ผมว่าจะเอาเนี้ยพันรอบนอกอีกสักชั้นหนึ่งครับ นะครับเดี๋ยวค่อยแปะที่อยู่นะครับนี่ก็แข็งแรงสุดๆแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ส่งเลยนะครับกีตาร์ แอม เอฟเฟกขอบพระคุณจากใจครับดูแลด้วยใจครับให้ใจมาให้ใจคืน10 เท่าแน่นอนครับ
คนชอบมันเยอะ
แพ็คโปะหน้าโปะหลังไปอีกครับหนาๆแบบนี้ครับ ซัดไปเลยเต็มๆนะครับดูแลด้วยใจครับ เอฟเฟกต์ BOSS ME8 หนาเบิ่มเทิมค่าส่งคงแพงน่าดูครับ แพ็คกล่องใหญ่ของมันจะแพงครับลุยครับ
ขอ ให้เธอ รู้ไว้เลย หากฉัน ไม่มีเธอ ก็ไม่อยากหายใจ
ที่ฉันฝัน ดูเธอไม่น่าเป็นคนโหดร้ายซามูไร เธอเป็นซามูไรซามูไร ให้ใครจะฟังมันผู้ร้ายให้นักทุกตาเธอ